นี่ นี่เป็นภาพแรกที่จับมือกันนะครับ จาก Risky Business สู่ Mission Impossible สิบ Tom Cruise Ana de Armas นะฮะแอนนาอดีตแฟนของลูกนายกคิวบา อดีตแฟนของเบนแอฟเฟล็ก Romance Confirm ครั้งแรกนะฮะ จับมือ แอนนาอยากมีลูก เบนไม่อยากมีลูก เพราะว่ามีลูกกับเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ไปแล้วหลายคนเบนแอฟเฟล็กไม่ได้อยากมีลูกอีกนะฮะเพราะว่ามันจะยิ่งเพิ่มความขัดแย้ง แอนนาอยากมีลูก ประเด็นก็คือว่าแอนนากล้ามีลูกกับทอมครูซไหม ถ้าเกิดทอมครูซต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา Scientology หลักคำสอนศาสนา Scientology เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นหลักความคิดที่เป็นลัทธิที่ก๊อปปี้มาจากศาสนาพุทธโดยนักเขียนนวนิยายเอลรอนฮับเบิร์ดเนี่ยเขาก๊อปปี้ศาสนาพุทธไปแล้วก็ไปเขียนเวอร์ชันของศาสนาพุทธที่สามารถเคลียร์บาปได้ achieving the clear คือการเคลียร์บาปโดยที่นั่งสมาธิ แต่ว่าเป็นการนั่งสมาธิที่มีการตรวจสอบโดยเครื่องแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงขององค์กร ทอมครูซอยู่ในศาสนา Scientology แล้วเป็นบุคคลระดับชนชั้นนำและเป็นเพื่อนกับรอนมิสเควิชซึ่งเป็นหัวหน้าศาสนาผู้บริหารสูงสุด ทอมครูซเนี่ยถ้ามีลูกลูกจะต้องได้รับการศึกษาตามหลักคำสอนของศาสนา Scientology ซึ่งมันเยอะมาก ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ในโลกไม่น่าจะต้องการสิ่งนั้น แอนนาอยากมีลูก แอนนาพร้อมมีลูกแล้วให้อยู่ในศาสนา Scientology ไหม ไม่น่าจะพร้อม คือผมประเมินว่าแอนนาสามารถใช้โมเดลเคที่โฮมส์ได้ โมเดลเคที่โฮมส์ก็คือว่าคบไปก่อนแล้วก็แต่งไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอลูกเริ่มโตค่อยว่ากัน เพราะว่าถึงเวลานั้นก็อาจจะเป็นไปได้ในการหาวิธีการเอาลูกเนี่ยออกจากชีวิตนั้นด้วยการเลิกรากับทอมครูซแล้วก็พาลูกไปเรียนในโรงเรียนปกติ และนั่นคือสิ่งที่เคที่โฮมส์ได้ทำโมเดลเคที่โฮมส์ทำไมมัน work มันมัน work เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโดยคอนเซปต์อะ Scientology เนี่ยถ้าเกิดฝ่าย ถ้าเกิดทั้งสามีภรรยาเลิกกันเนี่ยนะฮะสมมติในกรณีของเคที่โฮมเนี่ยทอมครูซเขาไม่ได้สนใจที่จะมันแย่งแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรไง เพราะว่าเขาเขาเลิกกันตอนนั้นเคที่โฮมส์เขาก็ต้องการเลี้ยงดูบุตรต่อทอมครูซก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร คือเลิกกันได้ดี พอเลิกกันด้วยดีเนี่ยวิธีในการอธิบายให้กับ Church of Scientology เข้าใจ โดยที่ทอมครูซเนี่ยยังรักษาสถานะตนเองในลัทธิ Scientology ได้ก็คือว่าทอมครูซก็อธิบายว่าว่าเลิกรากับเคที่โฮมส์แล้ว แล้วก็โดยทางกฎหมายเคที่โฮมส์ได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร และเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเครือข่าย Scientology ที่ระดับผู้บริหารเนี่ยเขาก็ไม่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ว่าอะไรทอมครูซไงเพราะว่าทอมครูซไม่สามารถไปบอกไปสั่งศาลได้ไงเพราะว่ามันไม่มีคดีความซึ่งแย่งชิงสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร เพราะฉะนั้นเคที่โฮมส์ได้เลี้ยงดูบุตร แล้วก็พาลูกไปเรียนโรงเรียนปกติ แล้วโมเดลเนี้ยแอนนาเดอาร์มาสใช้ได้ คือยังไงทอมครูซเขาทิ้ง Scientology ไม่ได้ เพราะว่าเขาคือส่วนหนึ่งของลัทธินั้นไปแล้วเขาคือหนึ่งในผู้นำสูงสุด เขาเป็นตัวอย่างของคนซึ่ง achieve the clear ก็คือเขาเป็นตัวอย่างของเหมือนกับว่าพระระดับอรหันต์น่ะพูดง่ายๆนะฮะเขาคือพระระดับอรหันต์ของ Scientology แล้ว เขาจะไม่ทิ้งนะฮะ เพราะว่าเงินมันเยอะเกิน คือหมายความว่าเงินบริจาคของ Scientology วัดในไทยยังอายอะฮะนะฮะ วัดในไทยยังอายฮะ เงินบริจาค Scientology มันระดับล็อบบี้หน่วยงานได้ แต่ประเด็นคือว่าทอมครูซเนี่ยไม่ทิ้งหรอก Scientology แต่ทอมครูซจะให้ แอนนาเนี่ยแหละทิ้งถ้าเกิดถึงเวลาคลอดบุตรแล้วแล้วก็เลี้ยงดูไปสักพัก มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าแม้กระทั่งทอมครูซรับรู้ มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าแม้กระทั่งถ้าเขาคุยกันเรื่องการมีบุตรเนี่ยถึงเวลาทอมครูซก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเอง แค่ทำเป็นเหมือนกับว่าเลิกกันนะฮะเพราะฉะนั้นข่าวใหญ่วันนี้อีกข่าวหนึ่งก็คือแอนนาเดอาร์มาสกับทอมครูซคู่นี้เอาจริงแล้วนะฮะแอนนาดูเหมือนอายุยังน้อยนะแต่ว่าน่าจะ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ได้แล้วนะน่าจะนะน่าจะนะแต่ไม่เป็นไรอายุเป็นเพียงตัวเลข ไม่จบนะฮะไปที่เทพเจ้าขั้นสูงสุดเหนือไปกว่าแม้กระทั่งอรหันต์ทอมครูซเฮ้ยผมเนี่ยนะคิดถึงคนเดียวตอนนี้พนะท่านวินเซนต์เคนเนดีแม็กแมน วินส์แม็กแมนนะฮะขับเบนเล่ฮะแล้วเบนเล่วินส์แม็กแมนชนวินส์วินส์ stay alive man โอ้โหทำไมมันชนเละขนาดเนี้ย ชนอีท่าไหนวะเนี่ยอ๋อแต่ว่าท่านไม่เป็นอะไร อ๋อบังเอิญมีข่าวโฮเกนเสียชีวิตก่อนวงการมวยปล้ำก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทันได้พูดถึง คุณชนอีท่าไหนวะขนาดนี้ แต่วินส์ไม่เป็นอะไรนะ สงสารวินส์ผู้ซึ่งมอบความสุขให้กับเรา ชนกับรถ บี เอ็ม นะฮะนี่สมัยวินส์เชิญทรัมป์มาร่วมซีนก่อนเรสโซเมเนีย วินส์กับโฮเกนนะครับ ผมปิดที่ภาพนี้ก็แล้วกันนะฮะ ผมปิดที่ภาพนี้ก็แล้วกันนะฮะ